สวัสดีครับ ผมนายธนชัยรณภพชมพูทัศน์ วิทยากรฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่น สำหรับวันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้สัตว์ชนิดไหนตามมากันเลยครับ ก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้ชีวิตสัตว์ป่า เรามารู้จักบทบาทหน้าที่ของสวนสัตว์ในประเทศไทยว่ามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นเป็นหนึ่งในองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีบทบาทหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้และขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายากเพื่อให้ดำรงคงอยู่ และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้นะครับ รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์อนุรักษ์สัตว์ป่าเพื่อปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ และยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนและเยาวชน ซึ่งสนใจพักผ่อนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ สามารถเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ รวมถึงเป็นผู้พิทักษ์และดูแลทรัพยากรสัตว์ป่ารวมทั้งป่าไม้ให้อยู่ดำรงคู่กับประเทศไทยและผืนแผ่นดินไทยต่อไปครับ สวัสดีครับน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตสัตว์บกที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับ ซึ่งรองจากช้างป่าแอฟริกา และแรดขาววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของฮิปโปโปเตมัส เราไปเรียนรู้กันได้เลยครับ ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ มีจุดเด่นคือมีส่วนหัวขนาดใหญ่ อ้าปากได้กว้างมาก และในปากมีเขี้ยวล่างที่ยาวได้ถึง 40-50 เซนติเมตรโดยประมาณ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายใช้เขี้ยวเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้ ตัวผู้จะมีความดุร้ายและก้าวร้าว มีต่อมเมือกบริเวณผิวหนัง จึงต้องอาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลา เพื่อให้ผิวหนังของเขาชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ลำตัวมีขนสั้นและน้อยมาก จมูก หู และตา อยู่ตอนบนของหัว เพื่อสะดวกในยามเมื่ออยู่ในน้ำ น้ำหนักตัวมากได้ถึง 2-4 ตัน นับว่าเป็นสัตว์ที่ใหญ่อันดับ 3 ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นสัตว์บก รองจากช้างและแรด เหงื่อของฮิปโป มีลักษณะเป็นเมือกสีแดงอ่อนคล้ายเลือด เคลือบอยู่บริเวณผิวหนังเพื่อป้องกันแมลง และเพื่อให้ผิวหนังชุ่มชื้นตลอดเวลา ฮิปโปโปเตมัสกระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกา โดยพบได้ตั้งแต่ตอนใต้ของซาฮาราลงไป แม้จะเป็นสัตว์บกแต่ฮิปโปโปเตมัสมักอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำ ในเวลากลางวันโดยพบได้ทั้งแม่น้ำ หนองน้ำ ทะเลสาบ หรือปลักโคลน ว่ายน้ำและดำน้ำได้เก่งมาก สามารถเดินท่องไปในใต้น้ำได้ เป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูง ฮิปโปโปเตมัสจะถ่ายมูล แล้วจะถ่ายออกมามากเพื่อแสดงอาณาเขต ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืน โดยจะขึ้นจากน้ำมาหากินบนบก อาหารได้แก่หญ้านานาชนิด รวมทั้งพืชน้ำ เช่นต้นกกและต้นอ้อ กินหญ้าโดยใช้ริมฝีปากที่แข็ง งับแล้วดึงให้ขาดออกจากกอ โดยกินอาหารวันละประมาณ 40 กิโลกรัม ซึ่งนับว่าน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนัก ฮิปโปโปเตมัสผสมพันธุ์ได้ตลอดปี ส่วนใหญ่จะผสมพันธุ์กันในน้ำ ตกลูกครั้งละ1ตัว ระยะเวลาการตั้งท้องนาน 227 ถึง 240 วัน ตัวเมียมีเต้านม2เต้า ลูกฮิปโปโปเตมัสดูดนมในน้ำ หย่านมเมื่ออายุราวประมาณ 4-8 เดือน ลูกฮิปโปโปเตมัสอาจจะเกิดบนบก หรือเกิดในน้ำก็ได้ แรกเกิดจะมีน้ำหนักตัวมากกว่า 100 ปอนด์ ตัวเมียเฉลี่ยจะออกลูกประมาณ 2 ปีต่อครั้ง อายุยืนเต็มที่ราว 60-70 ปี ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายฉุนเฉียวมาก โดยเฉพาะเวลาในช่วงผสมพันธุ์ ตัวผู้จะสู้กันอย่างรุนแรง เมื่อตกใจหรือได้รับบาดเจ็บจะดุร้ายมาก หรือในวันที่อากาศร้อน ฮิปโปโปเตมัส โดยเฉพาะตัวผู้จะดุร้ายและฮิปโปโปเตมัสแม่ลูกอ่อน จะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างดุร้ายตลอดเวลาด้วยความห่วงลูก ฮิปโปโปเตมัสยังเป็นสัตว์ที่อ้าปากกว้างได้ที่สุดในโลกอีกด้วย สามารถอ้าปากกว้างเกือบ 180 องศา และยังเป็นสัตว์ที่มีแรงกัดของกรามมากที่สุดอีกชนิดหนึ่งในอาณาจักรสัตว์โลกทั้งหมดด้วยมีแรงกัดมากถึง 1,825 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นับว่าเป็นสัตว์ที่มีอันตรายต่อมนุษย์มากที่สุดในทวีปแอฟริกาชนิดหนึ่ง จากสถิตินักวิ่งที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ได้ทำสถิติไว้ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งฮิปโปโปเตมัสสามารถวิ่งได้เร็วถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงสรุปได้ว่าฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วกว่ามนุษย์
สำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็คงได้รับข้อมูลที่พี่ๆได้นำเสนอข้อมูลให้น้องๆได้รับทราบกันนะครับ ให้น้องๆนำข้อมูลที่ได้รับเหล่านี้นะครับ ไปทำแบบการเรียนรู้ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วค่อยพบกันพวกพี่ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ